ำใจมากๆน่าต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วต่อย โอ้พลเมืองดีครับช่วยครับผม คนมีน้ำใจมากๆน่าต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วต่อยเอาแล้ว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  โอ้โห พลเมืองดีดีมากๆเลยครับเนี่ย